สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับการพอกหน้า กับน้ำมันมะรุมและอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นผงทานาคานะคะ ที่เราเคยเห็นทั่วๆไปแล้วก็โด่งดังมากๆเลย ส่วนผสมวันนี้ก็จะมีน้ำมันมะรุมค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเรียกว่าผงทานาคานะคะ ของเบลเนี่ยแบ่งมาประมาณ 10 กรัมนะคะ ก็จะใช้ได้ต่อประมาณ 1 หน้า มีถ้วยมาร์ก มีแปรงมาร์ก แล้วก็ส่วนหลอดฉีดยาอันนั้นก็เอาไว้ใส่น้ำค่ะ เพราะว่าการที่ค่อยๆใส่น้ำลงไปในผงพอกหน้าก็จะดีต่อหน้าของเรา อันดับแรกนะคะ ล้างหน้าทำความสะอาดให้สะอาดเลย หลังจากนั้นค่ะ ก็ใส่ผงทานาคาลงไป อันนี้เบลใส่ประมาณ 10 กรัมนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หน้า 1 หน้าของเบลพอดีเลย ไม่ได้พอกหนาเกินไป แล้วก็ไม่ได้บางเกินไป อันนี้ก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำเนี่ยก็ค่อยๆใส่นะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ คนให้ตัว ผงทานาคากับน้ำเนี่ยเข้ากัน ค่อยๆคนนะ เพราะว่า ผงทานาคามันก็จะกระเด็นนิดนึง ถ้ายังไม่โอเคก็ใส่น้ำเพิ่มไปได้อีกนะคะ ค่อยๆใส่เพิ่มไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็คนให้เข้ากันเลย ใครที่มีแปรงพอกหน้านะคะ ก็จะสบายหน่อยเนาะ เพราะว่ามันพอกง่ายมากๆเลยค่ะ ก็นี่ คนแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่เหลวเกินไป แล้วก็ไม่เป็นก้อนเกินไปด้วย ค่อยๆคนนะคะ คนไปเรื่อยๆ 10 กรัมเนี่ยก็เพียงพอนะ ต่อการพอกหน้านะคะ ประมาณ 1 ครั้ง เวลาพอกหรือว่าเวลาผสมเนี่ยก็ต้องใช้ให้มันหมดด้วยนะ แล้วก็ใส่ โอ้โห signature ของเราเลยนะคะ ก็คือน้ำมันมะรุมค่ะ ประมาณวันนี้เบลใส่ประมาณ 3 หยดนะ ทำไมถึงต้องใส่ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ผิวหน้านะคะ เรายังดูชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวเราด้วยขณะที่เรามาร์กหน้านะคะ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็คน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  เขาก็จะมีความเป็นแบบเนื้อน้ำมันเบาๆเล็กๆนะคะ ให้ผิวเรายังดูชุ่มชื้นอยู่ สูตรเนี้ยจะบอกว่าทำง่ายมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ใช้ตัว แปรงของเราเนี่ยค่อยๆนะคะ พอกไปที่หน้าของเรา พอกบางพอกหนามีผลไหม จริงๆก็ อาจจะมีก็ได้นะ แต่ว่าของเบลอะตอนที่เราพอกหนาๆค่ะ เบลรู้สึกว่าถ้าพอกหนากับพอกบางอะ การที่พอกแบบบางๆอะ มันจะรู้สึกนุ่มกว่า เนียนกว่า แล้วก็ พอกง่ายกว่าด้วย <laughs> แล้วก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆใช้แปรงนะคะ เกลี่ยไปให้ทั่วใบหน้าเลย ถ้านี่ขนาดใต้ตาเบลก็ยังพอกนะเห็นไหมใกล้ตามาก เวลาที่เราเนี่ยผสมกันนะคะ ระหว่างน้ำกับตัวผงทานาคาเนี่ยเขาจะแบบไม่ได้เป็นเนื้อนวลเนียนสักเท่าไหร่นะ มันก็จะมีความเป็นแบบ ไม่ได้เนียนมากอะค่ะ เวลาพอกไปเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมพอกก็เต็มหน้าแล้ว และถ้าจุดไหนนะคะ เรายังรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะได้ ความแบบความหนานิดนึง เราก็แต้มเฉพาะจุดได้ อย่างช่วงบริเวณแก้มอะมันจะมีพวกแบบรูขุมขนอะไรเงี้ย เบลก็จะเน้นแบบช่วงแก้มนะคะ เวลาพอกหน้าเราหน้ามันก็จะเนียนขึ้นรูขุมขนมันก็จะเล็กลง นี่ ก็ถ้ามันเหลือๆก็พอกได้ หรือใครเนี่ยถ้าไม่ได้เน้นหน้าอย่างเดียวอ่ะจะเน้นบริเวณหน้าผากด้วยก็ได้ ก็คือใช้ตัวผงที่เหลือนะคะ พอกหน้าผากหรือจะพอกคอด้วยก็ได้ แต่เรากลัวเปลืองเนาะเราก็พอกหน้าอย่างเดียว นี่ ก็พอกไปเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ นี่ ผงทานาคาเองนะคะ ทุกคนจะเคยได้ยินนะ มันเป็นแป้งที่ชาวพม่าเนี่ย เขาใช้ทาหน้าแล้วก็ทาตัวใน ฐานะของเขาเนี่ยคือเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสำหรับบำรุงผิว แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันแดดด้วยนี่พอกเสร็จแล้ว แล้วเนื้อแป้งของเขาอะค่ะที่เราเอามาพอกหน้าวันนี้มันก็คือจะเป็นมาจากเนื้อไม้ของตัว ต้นทานาคาเองนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนเอามาทำเยอะแยะมาก อ้าวนี่ผ่านไป15นาทีแล้วเห็นไหม แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ นี่ใช้กระดาษซับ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  วิ่ง เป็นยังไงบ้าง ผิวสัมผัสอาจจะรู้ได้เลยนะว่ามันนุ่มขึ้นเนียนขึ้น นี่เป็นไง